สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ ครูชื่อครูวัชเรศเพียสานะครับเรามาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยวันนี้จะมาสอนเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับมาตรฐานท สี่จุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษาภูมิปัญญาทางภาษาและรักษาภาษาไทยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับสท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับสอง ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับชนิดและหน้าที่ของคำได้แก่ หนึ่ง คำนาม สอง คำสรรพนามและ สาม คำกริยานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องชนิดและหน้าที่ของคำกันนะครับโดยที่เราจะเรียนวันนี้นะครับมีสามชนิดดังนี้นะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับคำนามชนิดที่หนึ่งคำนามนะครับ ชนิดที่สองคำสรรพนาม สองคำสรรพนามและชนิดที่สามคือคำกริยานะครับ มาเรียนชนิดแรกก่อนนะครับชนิดแรกคือ คำนามนะครับคำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกคน สัตว์สิ่งของและสถานที่นะครับคำนามนะ หมายถึงคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของและสถานที่นะครับ ก็คือทุกวันนะครับเราจะต้องใช้คำนามอยู่แล้วนะครับในการเรียกคนสัตว์สิ่งของและสถานที่นะเอามาดูตัวอย่างที่ครูให้นะครับครูให้ดูตัวอย่างนะ คำนามนะครับยังอยู่ในบทคำนามอยู่แล้วก็ มี ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับสองคนทำท่าพนมมือนะครับเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคนทำท่าพนมมือ แล้ว ใส่ชุด ยูนิฟอร์มนะครับยูนิฟอร์มอะไรเอ่ยยูนิฟอร์ม นักเรียนนะครับเด็กสองคนนี้เป็นเป็นอะไรครับเป็น เป็นนักเรียนนะครับนักเรียนก็เป็นคำนามนะนักเรียนเป็นคำนามนะครับอ่าเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนะครับ อ่านอกจากคำว่านักเรียนแล้วมีอะไรอีกนักเรียน ครูอย่างนี้ครับก็เป็นคำนามครูหมอ ตำรวจทหารพยาบาล นะครับพนักงานนะ อันนี้คือเป็นคำนามที่ใช้เรียกคนทั้งหมดนะครับต่อมานะตัวอย่างที่สองนะครับ อะไรเอ่ย ชอบกินปลาทูครับชอบกินปลาทูมีหนวด อะไรครับสี่ขามีหางขนปุยๆอ่า แมวนะครับแมว แมวก็เป็นคำนามนะครับใช้เรียกสัตว์นะ คำนามที่ใช้เรียกสัตว์นะครับแมวนอกจากแมวแล้วมีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนคิดออกไหมมี หมานะครับหมานก กระต่าย ควายวัว ม้านะครับสิ่งที่ใช้เป็นคำเรียกสัตว์ทั้งหมดก็เป็นคำนามนะครับเป็นคำนามใช้เรียกสัตว์นะ ต่อมานะครับคำนามคำนามตัวนี้คือคำว่าอะไร ให้ความรู้นะครับมี สำหรับให้อ่านนะ เรียกว่า หนังสือนะครับหนังสือ หนังสือนะครับเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนะนอกจากหนังสือแล้วมีอะไรบ้างคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของ อ่ามี คอมพิวเตอร์อย่างนี้ครับคำนามใช้เรียกสิ่งของสมุด ปากกานะ ดินสอนะครับ กระดาษ นะอันนี้คือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนะครับต้นไม้อย่างนี้นะ ต่อมานะครับ ต่อมาอะไร school school แปลว่าอะไรเอ่ย school ภาษาไทย school แปลว่า โรงเรียนนะครับโรงเรียน โรงเรียนอ่าโรงเรียนก็เป็นคำนามนะคำนามที่ใช้เรียกอะไรเอ่ยโรงเรียนใช้เรียก สถานที่นะครับนอกจากโรงเรียนแล้วมีอะไรบ้างคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ครับมี โรงพยาบาลโรงงานนะครับสถานีตำรวจ ปั๊มน้ำมันอย่างนี้นะครับก็คือคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ทั้งหมดเลยนะหรือว่าอย่างเช่นภูเขาสวนสัตว์อย่างนี้นะครับ ต่อมานะคำนามเนี่ยแบ่งออกได้อีกนะครับเป็นสองชนิดนะ คือ ชนิดแรกนะครับเรียกว่าคำนามสามัญนะหรือคำนามทั่วไปนะครับ เช่นนะโรงเรียนนกยูง รถยนต์นักเรียนนะครับคือคำนามที่เป็นคำนามทั่วไปนะครับโรงเรียนเราก็ไม่ได้เฉพาะว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะนกยูงอย่างนี้ไม่ได้เฉพาะว่าตัวไหนรถยนต์ ไม่ได้เฉพาะว่ารถยนต์อะไรนะครับนักเรียนไม่ได้เฉพาะว่าคนไหนอันนี้คือคำนามทั่วไปนะ มีคำอื่นก็อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หนังสืออย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นคำนามทั่วไปนะ หรือคำนามสามัญต่อมานะครับเป็นคำวิสามัญนะคำนามวิสามัญคือคำนามชี้เฉพาะนะ อันนี้จะต่างกับคำนามสามัญตรงที่เป็นคำที่ชี้เฉพาะนะระบุและเจาะจงไว้แล้วว่า เป็นคำนี้เป็นตัวนี้นะครับอย่างเช่นคำว่าดวงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์ นักเรียนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็ได้นะครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ย ในจักรวาลของเรานะครับ มีดวงอาทิตย์อยู่หลายดวงนะ แต่ดวงอาทิตย์ที่เราใช้อยู่เนี่ยคือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นทุกวันเนี่ยคือดวงอาทิตย์ของระบบ สุริยะจักรวาลนะครับนักเรียนอาจจะได้เรียนใน ต่อไปภายหน้านะครับรู้ไว้ใช่ว่านะ ต่อมาเสาชิงช้าบางคนอาจจะสงสัย เสาชิงช้าเป็นคำนามชี้เฉพาะยังไง เสาชิงช้าที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัดสุทัศน์นะครับเป็นสถานที่นะ เป็นสถานที่เป็นคำนามชี้เฉพาะว่าสถานที่เสาชิงช้าตรงนั้นนะครับ ต่อมาสวนสัตว์ดุสิตนะ สวนสัตว์ดุสิตถ้าคำว่าสวนสัตว์ธรรมดาเนี่ย จะเป็นคำนามทั่วไปนะครับเพราะเราไม่ได้ระบุว่าเป็นสวนสัตว์อะไรแต่ถ้าสมมติบอกว่าสวนสัตว์ดุสิตอย่างเงี้ยก็คือสวนสัตว์ดุสิตนะครับสวนสัตว์ที่อยู่ตรงดุสิตนะ สวนสัตว์ที่ชื่อว่าสวนสัตว์ดุสิต ถ้าเป็นสวนสัตว์เขาเขียวก็คือสวนสัตว์ที่อยู่เขาเขียวนะครับสวนสัตว์ที่ชื่อว่าเขาเขียวสวนสัตว์โคราชอย่างนี้นะอันนี้คือชี้เฉพาะว่ามัน เป็นอะไรนะครับมันเป็นสวนสัตว์ที่ไหนนะ ธงไตรรงค์นะครับธงไตรรงค์ก็คือ คำนามชี้เฉพาะเพราะว่าธงไตรรงค์แปลว่าธง ธงชาติไทยนะครับไตรรงค์ก็คือสามสีนะ แล้วก็ชื่อของทุกคนนะครับชื่อของทุกคนก็เป็นคำนามชี้เฉพาะเหมือนกันนะอย่างเช่นครูชื่อวัชเรศอย่างนี้ครับวัชเรศก็เป็นคำนามชี้เฉพาะเหมือนกันว่าเป็นครูนะ ทีนี้นะครับอาบางอย่างนะคำนามทั่วไปกับคำนามวิสามัญนะอย่างเช่นคำว่าโรงเรียนเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบกันโรงเรียนถ้าบอกว่าโรงเรียนเนี่ย เป็นคำนามทั่วไปนะครับเพราะเราไม่ได้ระบุว่าเป็นโรงเรียนอะไรแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตรเนี่ย ก็คืออ่าเป็นโรงเรียนพญามนนะครับเป็นโรงเรียนพญามนนะหรือว่าโรงเรียนสิรินุสรณ์นะครับโรงเรียนศาลเจ้าอย่างนี้ก็คือเราระบุเฉพาะไว้แล้วว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะแต่ถ้าพูดว่าโรงเรียนเฉยๆเป็นคำนามทั่วไปนะครับถ้าโรงเรียนพญามนเป็นคำนามวิสามัญนะ อย่างเช่นรถยนต์นะครับรถยนต์เป็นคำนามทั่วไปแต่ถ้าบอกว่า รถยนต์ยี่ห้อนะยี่ห้อไหนโตโยต้าอย่างเงี้ยโตโยต้าไฮลักซ์รีโวอย่างนี้ครับสีนี้นะ สีนี้ป้ายทะเบียนนี้อันนี้คือคำนามชี้เฉพาะนะครับว่าเป็นรถยนต์ สีนี้ป้ายทะเบียนนี้อย่างเช่นบางคนนะบางคนที่เคยไป ตามงานต่างๆนะครับที่เขาจะประกาศให้เลื่อนรถใช่ไหมเขาจะบอกหมดเลยว่ารถยนต์ยี่ห้อนี้สีนี้ ป้ายทะเบียนนี้ขอให้ คนขับขอให้เจ้าของมาเลื่อนรถด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคำนามชี้เฉพาะชี้เฉพาะว่ามันเป็นรถคันนี้นะ แต่ว่าถ้าถามว่ารถยนต์ถ้าบอกว่ารถยนต์ธรรมดาเนี่ยก็เป็นคำนามทั่วไปนะครับเพราะไม่ได้เฉพาะว่าเป็นรถยนต์อะไรของใครนะ นะจบไปนะครับเรื่องคำนามต่อมานะ ชนิดที่สองนะครับชนิดที่สอง คำสรรพนามนะครับชนิดที่สองคำสรรพนามนะคำสรรพนามเนี่ยคือคำที่จะใช้แทนคำนามนะครับซึ่งใช้ในการสนทนานะมีสามชนิดนะครับ ใช้ในการสนทนาก็คือใช้ในการพูดคุยในชีวิตประจำวันนะ มีสามชนิดได้แก่หนึ่งคำนะไอคำสรรพนามแทนผู้พูดนะครับเช่นผม ฉัน เรานะครับผมจะไปนี่ ฉันจะไปนี่อันนี้ของฉัน อันนี้ของเราพวกเราอย่างนี้ครับอันนี้คือคำสรรพนามแทนผู้พูดก็คือแทนตัวเองนะ ผมฉันเราก็คือแทนตัวเองนะครับ ชนิดที่สองคือคำสรรพนามแทนผู้ฟังอย่างเช่นเธอ คุณนะครับคุณเธออย่างนี้จะเป็นสรรพนามแทนผู้ฟังก็คือผู้ที่เรากำลังพูดด้วยนะอย่างเช่นนักนักเรียนพูดกับเพื่อนนะครับว่าตอนเช้าเธอกินอะไรมาอย่างนี้ เธอก็คือแทนผู้ฟังแทนคนที่เรากำลังพูดด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนตอบว่าอ่าวันเมื่อเช้าฉันกิน ข้าวกับไข่ดาวอย่างนี้นะฉันก็คือแทนผู้พูดก็คือแทนตัวของเพื่อนนักเรียนที่พูดกับนักเรียน ถ้าเราพูดเราก็แทนตัวเราว่าผมฉันนะครับผมหรือฉันหรือเรา แล้วก็แทนเขาว่าคุณหรือเธอแต่ถ้าสมมุติว่าเราอ่าถ้าสมมุติเราเป็น ผู้ฟังนะครับอ่าเวลาที่เขาตอบกลับมาเขาก็จะแทนตัวเองว่าผมฉันหรือเราแล้วเขาก็จะแทนเราว่าเธอหรือคุณ นะครับ อ่าไม่ไม่สับสนเนาะผู้พูดกับผู้ฟังนะต่อมาสรรพนสรรพนามแทนผู้ที่ กล่าวถึงนะอย่างเช่นเขาอย่างนี้ครับเขา สมมุติเรากำลังพูดกับเพื่อนอยู่สองคนนะอ่าเราเรียกแทนตัวเองว่าผมอ่าเรียกแทนเพื่อนเราว่าเธอนะครับแต่ถ้าเราจะพูดถึงอีกคนหนึ่งซึ่งมันไม่อ่าเขาไม่ได้อยู่กับเรานะครับเขาก็อ่าเราก็ต้องเรียกเขาว่าเขานะครับเขา อย่างเช่นอ่า พูดถึงเพื่อนนะครับเราอาจจะพูดกับเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยอีกคนเนี่ยเรียนเก่งอย่างนี้นะครับเรียนเก่งสมมุติชื่อว่า ชื่ออ่า ชื่อโอนะครับชื่อโอ สมมุติว่านายโอเนี่ยเรียนเก่งมากเลยนะครับ เราก็จะต้องพูดว่า นายโอเนี่ยเขาเรียนเก่งมากเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรากล่าวถึงนะไม่ใช่ผู้พูดแล้วก็ไม่ใช่ผู้ฟังนะครับแต่เรากล่าวถึงเขานะก็เรียกแทนเขาว่าเขา ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คนนะไม่ชนอาจจะเป็นสัตว์นะครับ เราอาจจะเรียกแทนว่ามันนะอย่างเช่นหมาตัวนั้นมันน่ารักมากนะครับแมวตัวนี้สีสวยดีอย่างนี้ นะครับ คำสรรพนามใช้แทนคำนามนะมีสามชนิดคือแทนผู้พูดแทนผู้ฟังและแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะครับ ต่อมา สุดท้ายนะครับ คำ กริยานะครับคำกริยาคำกริยาเนี่ยคือคำที่ใช้แสดงอาการหรือการกระทำของสิ่งต่างๆนะ อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนกำลัง เรียนออนไลน์อยู่นะครับ เรียนออนไลน์อยู่คำกริยาของนักเรียนคือคำว่า เรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ก็คือนักเรียนกำลังกระทำนะแสดงอาการหรือกระทำนะครับ ก็คือตอนนี้ก็กำลังเรียนออนไลน์อยู่ดูคลิปอยู่นะครับ คำกริยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับ อันแรกคือคำกริยา ที่ไม่ต้องการกรรมนะครับ นักเรียนเคยเรียนเรื่องประโยคมาแล้วหรือยัง ประธานกริยา กรรมนะครับประธานทำหน้าที่อยู่ข้างหน้า กริยาคือแสดงอาการนะครับแสดงอาการ ส่วนกรรมคือรองรับการกระทำของกริยานั้นนะ แต่ว่าคำกริยาก็แบ่งออกได้เป็นสองชนิดเหมือนกันก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะครับอันแรกกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะอย่างเช่นคำว่า นกบินอย่างนี้ครับนกบิน ไม่ต้องการกรรมนะเพราะว่าไม่มีอะไรที่มารองรับการกระทำของนกบินนะครับ เขาเดินอย่างนี้ เขาเดิน คำว่าเดินนะครับเดินเป็นกริยาของคำว่าเขา ไม่ต้องการไม่ได้ต้องการกรรมที่จะมารองรับการกระทำนะ ฉันวิ่งอย่างนี้นะครับฉันวิ่งวิ่งก็เป็นกริยาของคำว่าฉันนะ แต่ว่าไม่ได้ต้องการกรรมมารองรับนะครับ การกระทำนั้นนะอันนี้คือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมาดูตัวอย่างที่สอง สองก็คือคำกริยาที่ต้องการกรรมนะอย่างเช่นฉันกินข้าวนะครับฉันกินข้าว คำว่าฉันทำหน้าที่เป็นประธานกินเป็นกริยาส่วนคำว่าข้าวเป็น กรรมกรรมเพราะว่ารองรับกริยานะครับรองรับการกินของฉันนะ ก็เลยข้าวก็เลยเป็นกรรมนะครับ ต่อมานะตำรวจไล่จับโจรนะครับคำกริยาคืออะไรคือที่ครูทึบแดงไว้ก็คือคำว่า ไล่จับนะอ่ะแล้วอันไหนเป็นกรรม ไหนโดนไล่จับเอ่ย โจรนะครับโจรโดนไล่จับโจรนะเป็นกรรมนะเพราะว่าอ่า ได้รับผลนะครับได้รับผลจากกริยานั้นนะ ตำรวจไล่จับโจรเนี่ยตำรวจเป็นประธานนะไล่จับเป็นกริยาก็คือตำรวจไล่จับและโจรเป็นกรรมนะครับเพราะว่ารองรับผลของกริยานั้นนะ โอเคเนาะคำกริยามีสองชนิดคือ ไม่ต้องการกรรมแล้วก็ต้องการกรรมนะครับกรรมก็คือสิ่งที่ได้รับผลจากกริยานะ อ่ะทดสอบความเข้าใจนะครับ อ่ามี ทางฝั่งนี้นะครับทางฝั่งซ้ายมือจะมีคำนะมีคำอยู่สี่คำนะครับ คำอยู่สี่คำซึ่งคำเนี่ยจะมีชนิดอยู่ทางด้านขวามือนะเอามาดูคำแรกก่อนมีคำว่า อะไรครับอ่านพร้อมกันมีคำว่าหัวเราะ คำที่สอง นักเรียนคำที่สามเธอ คำที่สี่เล่นอ่ะทีนี้เรามาจับคู่กันนะครับว่าคำว่าหัวเราะเนี่ยเป็นคำชนิดไหนหัวเราะเป็นคำชนิด เป็นคำ อ่ะเป็นคำกริยานะครับหัวเราะเป็นคำกริยา ต่อมานักเรียนนะครับคำว่านักเรียนเป็นคำ นักเรียนเป็นคำอะไรเอ่ยเป็นคำ คำอะไรครับคำ เรียนมาแล้วเมื่อกี้คำนักเรียนนักเรียนเป็นคนนะคน อะไรที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของ สถานที่ คำ นามนะครับเธอเธอเธอคือคำอะไร ใช้แทนผู้ฟัง เธอคือคำ สรรพนามนะครับสรรพนามชนิดที่สองคือสรรพนามใช้แทนผู้ฟังนะ ต่อมาคำว่าเล่นนะครับคำว่าเล่นนะเหลืออันเดียวก็คือคำ กริยานะครับนักเรียนที่ตอบถูกทุกข้อนะแปลว่าเข้าใจดีนะครับเก่งมากครูก็ขอชมเชยมาณที่นี้นะครับ ต่อมาเรามาลองทำแบบทดสอบกันนะ ข้อแรกนะครับอ่านพร้อมกันคำในข้อใดเป็นคำนามกอไก่ กอไก่ หัวเราะ ขอไข่ โรงพยาบาล คอควายข้าพเจ้า งองูกระโดด เรามาดูกันคำไหนเป็นคำนามหัวเราะนะครับหัวเราะ เป็นคำนามไหมหัวเราะ หัวเราะเป็นคำอะไรแสดงอาการนะแสดงอาการอาจจะขำนะครับก็เลยหัวเราะนะถ้าแสดงอาการก็คือเป็นคำ อะไรเอ่ยคำ กริยานะ อันนี้เป็นคำกริยาเพราะว่า แสดงอาการนะครับอ่ะต่อมางองูงองูแล้วกันกระโดด กระโดดก็เป็นคำแสดงอาการเหมือนกันอาการที่เรายืนอยู่แล้วเราก็ กระโดดนะครับกระโดดให้ไปข้างหน้าหรืออาจจะกระโดดกลับหลังก็ได้นะบางคนเก่งนะครับกระโดดตีลังกาอย่างนี้ งองูกอไก่เนี่ยไม่ใช่นะกอไก่ไม่ใช่แล้วเพราะว่ากริยา หัวเราะเป็นกริยานะครับ งองูกระโดดก็เป็นกริยาเหมือนกันนะครับคือการแสดงอาการที่เรา ใช้เท้านะครับ พุ่งไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะ กระโดดไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ กระโดดก็ไม่ใช่นะต่อมาคอควายคอควายข้าพเจ้าเป็นคำอะไรเอ่ย ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคำ สรรพนามนะครับข้าพเจ้าเป็นคำ สรรพนาม เพราะอะไร เพราะว่าข้าพเจ้าใช้แทน ใช้แทนผู้พูดนะครับข้าพเจ้าใช้แทนผู้พูดเช่น เวลาที่เราพูดกับ ผู้ใหญ่นะครับหรือว่า ทำเอกสารราชการนะตอนนี้เราอาจจะยังไม่พูดนะครับเพราะว่าเรากำลังเด็กอยู่แต่ว่าเราอาจจะได้พูด ตอนที่เราโตขึ้นนะครับทำการทำงานได้ทำงานกับผู้ใหญ่อย่างนี้ก็เรียกข้าพเจ้าอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะได้พูดตอนวิชาลูกเสือนะ ข้าพเจ้านะครับ ต่อมาเหลือข้อเดียวนะเหลือ ขอไข่นะครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยเป็น คำนามนะเพราะเป็นชื่ออะไร ส ถาน ที่ เป็นชื่อสถานที่นะครับ โอเคนะข้อหนึ่งนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า โรงพยาบาลนะครับเป็นคำนาม อ่ะข้อที่สองข้อที่สองต่อมาข้อที่สอง คำใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำว่าแมลงวันคำว่าแมลงวันนะแมลงวันเป็นชื่อของ ชื่อของอะไรเอ่ยชื่อของ แมลงวันเป็นชื่ออ่าเป็นชื่อของสัตว์นะฉะนั้นคำที่ใช้เรียกสัตว์ก็คือคำ นาม นะครับ มาดูมาดูตอมก่อนตอมใช่ไหมตอม ตอมไม่ใช่นะครับเพราะตอมเป็นคำ กริยานะลักษณะอาการที่มีแมลงมานะครับแมลงมา อ่าบินนะครับบินตอมเหมือนผึ้งเหมือน อ่าผีเสื้ออย่างเงี้ยที่ตอมดอกไม้นะครับแมลงมา ตอมนะ ของหอมๆอ่ะอะไรมาตอมเอ่ยผึ้งผีเสื้อนะครับของหอมของเหม็นอะไรตอม แมงวันนะครับ เพราะมันได้กลิ่น อ่ะต่อมาคำว่าพระองค์ใช่ไหมพระองค์พระองค์ก็ ไม่ใช่นะครับพระองค์เนี่ยแทนอ่ะพระองค์เนี่ยเป็นคำ สรรพนามนะ สรรพนามใช้กับอ่า พระมหากษัตริย์นะครับพระองค์ท่านอย่างนี้นะครับเวลาเรากล่าวถึงพระมหากษัตริย์นะก็เรียกพระองค์ท่านนะครับ สรรพนาม ต่อมางองูงองูใช่ไหมงองูไม่ใช่ตะโกนนะตะโกนเป็น กริยานะครับคือการที่เราร้องออกไปเสียงดังนะครับเรียกว่าตะโกนนะอันนี้คือกริยานะครับเป็นคำแสดงอาการ อ่ะเหลือข้อคอควายนะครับปากกาปากกาเนี่ยเป็นคำอะไรเอ่ยคำ คำนามนะแทนอะไรครับแทน สิ่งของนะคำนามคือคำที่ใช้แทน ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของและสถานที่นะครับจำไว้นะ ข้อนี้ข้อคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายนะครับปากกานะเพราะว่าเป็นคำนามเหมือนกันกับคำว่าแมลงวันนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สามคำใดเป็นคำกริยาไม่ต้องการกรรมนะ ไม่ต้องการกรรมคือไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ข้อกอไก่ใช่ไหมอ่าน อ่านต้องการกรรมไหมครับต้องการนะข้อกอไก่ไม่ใช่เพราะว่าอ่านเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเราอ่านอะไรถ้าเราบอกว่าฉันอ่าน เข้าใจไหมสื่อสารกันได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอ่านอะไรอาจจะอ่านหนังสืออ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่าอ่านป้ายประกาศอ่านข้อความอย่างนี้นะครับก็คือต้องมีกรรมมารองรับนะพวกหนังสือพวกหนังสือพิมพ์อะไรก็คือทำหน้าที่เป็นกรรมนะรองรับ กิริยาที่กระทำไปของเรานะครับ อ่ะต่อมา งองูแล้วกันงองูสวมใช่ไหมไม่ใช่นะสวมสวมก็เป็น กิริยาที่ต้องการกรรมนะเราสวมอะไรสวมเสื้อสวมอะไรสวมกางเกง ถ้าสมมุติว่าเราพูดคำว่าฉันสวมอย่างนี้นะครับก็ เป็นการสื่อสารที่ ไม่ยังไม่สามารถที่จะสื่อสารให้รู้เรื่องได้นะครับว่าสวมอะไรอาจจะมีความกำกวมนะครับในการสวมเราก็ต้อง อธิบายนะครับเพิ่มกรรมลงไปว่าสวม เสื้อสวมกางเกงสวม สร้อยนะครับสวมรองเท้าอย่างนี้ถึงจะสามารถสื่อสารให้รู้เรื่องได้นะครับ ข้อควายข้อคอควายใช่ไหมเก็บ เก็บก็เป็นกริยาที่ต้อง มีกรรมนะครับเพราะว่า ถ้าบอกว่าเธอเก็บ จะรู้เรื่องไหมครับ ไม่รู้เรื่องเพราะว่า มันต้องการกรรมมารองรับนะว่าเก็บอะไร เก็บเงิน เก็บของที่หล่น หรือว่าเก็บอะไร นะครับ แปลว่าข้อคอควายก็ไม่ใช่นะเพราะว่าคอควายต้องมีกรรมมารองรับอ่ะต่อมาข้อขอไข่นะครับว่ายน้ำ ว่ายน้ำต้องมีกรรมมารองรับไหม ไม่มีนะครับ ฉะนั้น คำใดเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็คือคำว่า ว่ายน้ำนะครับฉันว่ายน้ำเขาว่ายน้ำมันสมบูรณ์มันสามารถสื่อสารได้ด้วยตัวของมันเองนะครับมีแค่ประธานกับกริยานะไม่มีกรรมมารองรับนะครับสามารถสื่อสารได้ โอเคนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านในเวลาที่ว่างนะ แล้วก็ เคลียร์งานนะครับ เคลียร์งานเก่าๆ ส่งครูด้วยนะครับ วันนี้ครูก็ขอ สวัสดีครับ